สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพามาช้อปปิ้งนะคะทุกคนช็อปอีกแล้วช็อปตลอดโอเค คือไปเห็นเว็บเว็บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะคะทุกคน แล้วเขาขายกระเป๋าแฟชั่นถูกมากนะคะทุกคนแล้วก็ดูดีนะในรูปอ่ะก็ดูดีก็เลยอยากรู้ว่าตอนที่เราจะสั่งมามันจะ ตรงปกหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันมันสั่งใบนี้แล้วก็ใบนี้นะคะทุกคน ราคาก็เออดีงามนะบอกเลย โอเคสำหรับใบนี้นะคะทุกคนก็อยู่ที่ประมาณสิบ เท่าไหร่อ่ะ สิบเก้าจุดเก้าห้า นะคะทุกคนเรทเงินวันนี้คือ ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ นะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะคูณให้ดูนะคะทุกคน สิบเก้าจุดเก้าห้า คูณ ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ สี่ร้อย กว่าบาท แล้วก็มันก็ช็อปอีกใบหนึ่งนะคะทุกคน ส่วน ส่วนใบนี้นะคะอยู่ที่ราคา ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้า นะคะทุกคน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้า คูณ ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบห้า ก็คือรวมกันก็ประมาณเกือบพันบาทนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้มอนจะ พามาแกะนะว่าจะตรงปกหรือเปล่า นี่ตามนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันที่ของมาถึง เดี๋ยวมาเปิดถุงพร้อมกันนะคะทุกคน อ่ะทุกคนของมาถึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยเนาะ มาดูว่ามันจะตรงปกหรือเปล่านะคะ ว่าจะเหมือน ที่ในรูปหรือเปล่านะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาตัดพร้อมกันเลยนะคะ แต่ นี่ ใบแรก แล้วก็ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะตรงปกหรือเปล่านะคะ มาเอาใบไหนก่อน เอาใบนี้ก่อนเนาะ ใบสีชมพูนะคะ โอเค นางก็จะไซส์ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเคอยู่นะ คุณภาพก็แบบ โอเคอะ ข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน มีสาย มีสายยาวให้นะ ตัวกระเป๋าโอเคนะคะ สายค่อนข้างจะแบบ ก็ของถูกอะเนาะ เออ แต่มันก็แบบใช้งานได้นะคะทุกคน ประกอบเดี๋ยวพายให้ดูค่ะ ประกอบแป๊บ โอเค นี่เลยทุกคน เดี๋ยวสะพายให้ดูนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคไหม โอเคอยู่นะ ได้นะแบบ ปรับเป็น cross body ได้นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ นี่นะคะ ใบเล็กน่ารักนะคะ ถือว่าผ่านนะคะทุกคนก็สายแฟชั่นที่แบบเออสะพายเล่นก็โอเคนะ แบบหนังก็โอเคเลยนะทุกคน ถูกด้วย โอเค เดี๋ยวมาใบต่อมากันนะคะทุกคน อ่ะ ใบนี้ตรันนะคะ นางก็จะมีตัวนี้นะคะทุกคน เราต้องคล้องใช่ไหม ขออนุญาตประกอบนะคะทุกคน โอเค แล้วนางก็มีสายยาวมาให้นะคะทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ออก นี่เลยข้างในนะคะ ใส่ ใส่โทรศัพท์ได้ ใส่กระเป๋าตังค์สั้นได้นะคะทุกคน เก๋นะบอกเลย สวย สวย อันนี้ชอบเลยแหละ แล้วเราก็ นี่ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมอนสะพายให้ดู เก๋อยู่นะ งานเลียนแบบ Dior นะ <laughs> เอามา เดี๋ยวสะพายแบบนี้ได้นะคะ สะพายข้าง เก๋ๆ นี่เลย หรืออยากจะ cross body ก็ปรับสายนะคะทุกคน นี่ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคอยู่นะ แต่ส่วนตัวมอนชอบ ส่วนตัวมอนชอบสะพายแบบนี้นะคะทุกคน ส่วนตัวมอนชอบสะพายข้างแบบนี้นะ อุ้ยเก๋นะ สวย สวย ทุกคนส่วนตัวชอบนะ สวย อ่ะ นี่เลยนะ คุณภาพไม่แย่นะคะทุกคน อืม ผ่านเลยล่ะ คุณภาพแบบโอเคนะคะ ก็เอาไว้ใช้แบบถูกๆนะ แบบไม่ต้องกลัวแบบว่า เออ จะไปขูดเขียนคูนคืออะไรนะคะ คนก็นั่นแหละ ถ้าใครชอบ อ่า สไตล์นี้นะคะ ก็ไปตามกันได้มีหลายแบบนะคะทุกคน แล้วราคาก็จุใจด้วยเว็บนี้เลยนะคะทุกคน ขึ้นชื่อให้เนาะ ก็โอเค คิดว่าจะช็อปต่อนะ จริงๆเอาจริงๆคือแบบ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยติดแบรนด์แล้วนะคะ ก็เลยแบบใช้ใบอะไรก็ได้นะคะ ก็ เออดีงามเนาะก็นั่นแหละสำหรับใครที่แบบว่าชอบ หรืออยากให้ช้อปปิ้งสไตล์นี้ของถูกนะทุกคนก็ใบนี้ สี่ร้อย ห้าร้อย นะ ไม่ถึงพันนะคะสองใบนี้ไม่ถึงพันนะคะทุกคนก็ไปตามกันได้เนาะ นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้คลิป unboxing ของเราก็คงจะพอแค่นี้นะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบแบบแนวของถูกแบบนี้อยากให้ชอบอะไรก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะคะทุกคนแต่บอกเลยว่าคุณภาพดีมากมอนคิดว่ามันจะใช้นะใบเนี้ยใบนี้ก็อาจจะมีบ้างนะคะทุกคน แต่คือแบบ ชอบใบนี้จริงเอาเลยเอาจริงๆ ก็นั่นแหละทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับคลิป unboxing ของเราวันนี้เนาะก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะมาแกะอะไรให้ดูเนาะของถูกของแพงยังไงก็อาจจะสลับกันไปนะคะ ทุกคนตามไลฟ์สไตล์ของมอนเนาะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ